งามรำสวย พระเอก แชมป์พวงมาลัยจากพัทยา พระเอกขวัญใจมหาชนต้นสุภโชติครับ
คนอย่างฉัน สวรรค์ไม่เคยเมตตา สร้างให้เพชรเกิดมา ต้อง เววา อารมณ์ แม่ก็ดี พ่อเพชรมิตรตรง ต้องเจ็บช้ำเศร้าสม ต้องคืนคม กว่าใคร ส่ง
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งสิครับ
สารพ่อ
เสียงอาจจะแห้งไปบ้างนะ
พะเนา
ไม่ค่อยสบาย
พะนอ มานานแค่ ไหน พ่อ ก็ช้ำลูกก็ช้ำอยู่ในใจ ไม่มีหนทางที่คลายนอนร้องไห้ นานมา บุญไม่ถึง จึง ต้องพึ่งน้ำเมา ดื่มไม่ลืมความเศร้า ที่ปวดร้าว อุรา แม้ชาตินี้ บุญเพชรมีสร้างมา จงส่งผล ให้ข้า ให้พอหายโศกตรง ขอบคุณมากนะครับสำหรับ
รับรางวัลนะครับ กราบขอบคุณนะครับสำหรับทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจเลยนะ
เหมือนจะ ดีกีเท่าๆกันแล้วล่ะ หวัดดีแม่มึง เริ่มไหว้กันเองแล้ว จะเจอจ้องเล่ากูแล้วล่ะ
แม่ไม่ทันแล้ว
บุญไม่ถึง จึงต้องพึ่งน้ำเมา ลืมความเศร้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ปวดร้าวอุรา แม้ชาตินี้ บุญเพชรมีสร้างมา จงส่งผล ให้ข้า
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับอะไรน้ำใจที่มอบให้กับ
ขอบคุณนะขอบคุณ
พระเอกต้นสุประโชตินะครับ
ขอบคุณนะสำหรับคณะเจ้าภาพนะครับคุณพลเอก พลโทพลตรีพลจัตวา
ไม่มี
ฝนจะตกเหรอ
ยังไม่ตกยังไม่ตก
ให้ท่านหาย โศกตรม
อะไรจะเกิดขึ้นเราจาก น้ำตาพ่อ ต้องไต่แม่จะเป็นเนื้องอกกับผม
เนื้อคู่
เออคู่เนื้อคู่กัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่แม่ฟันเต็มปากเลยกูไม่มีเลยฟันนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะไม่เป็นไรครับจะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นน้ำใจนะครับอย่าเพิ่งลุกหนีกันไปไหนนะครับอย่าเมาหลับนะ มาเป็นมาเป็นเพื่อนกันมาเป็นเพื่อนกัน ไหวสวยเลย
ไงแม่ตึกบึกดีวะ
ไอ้เทียบ
แม่บอกขอแม่ตึกบึกดีวะ
แล้วกูก็มีอยู่เท่านี้
เออแม่ก็ให้ตั้งหลายบาทนะลูกขอแม่ตึกบึกดีวะ
ออกมา ก็เล่น
ขอบคุณครับ
อานนท์ ให้เป็นขี้เหล้า สุภโชตนั้นก็เมา
แม่พอได้แบงค์ร้อยเท่านั้นเสียง มาเต็ม
ไว้แม่
ไม่เคย
เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนไมค์นะฮะ จุดทดสอบขอบคุณรางวัลน้ำใจนะที่มอบให้ จิกจุ นี่ไม่ใช่ หงทองของแท้ นี่ไม่ใช่ นะหงทองหัวของแท้ แต่เมามันก็ ไม่แพ้เปิดเผย เจริญเจริญเอากันเถิดพวกเรา ขอให้พวกนักขี้เหล้า จงเจริญ กูมีพวก
มาอีกแล้วแม่มาอีกแล้วแม่บอกยังไงวันนี้แม่ก็ต้องได้สักมึกอะ ให้พรดีจัด
ชอบแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ อาจารย์ ของปลอมแม่กินไม่ได้หรอกแม่เป็นเด็กอยู่ มันเผ็ด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่นั่งเฉยๆทำไมเมาได้วะน่ะ เจริญเจริญเอากันเถิดพวกเรา นะขอให้พวกที่เรา จงเจริญ ไม่ได้ไม่ได้มีแต่แกนะข้างหลังก็มี อ๋อเจ้าภาพแล้ว โอ้โห เนี่ยเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ้าภาพอย่าไปแอบซุ่มดิมาใกล้ๆจะได้เห็นหน้ากันได้ถนัดถนัด นั่งกินกันและอย่าให้มันมากเกิน นั่งกินกันและอย่าให้มันมากเกิน กินพอ พอเพลินเปิดเผย นี่ผมดื่มน้ำเปล่าละโถยังเมาเป ก็เมากันแบบลิเก เมากัน ถ้าได้กินหงทองก็คงจะต้องสถานถ้าหากได้กินหงทอง ผมก็ต้องสถานแต่ผมเมาแล้วไม่ผ่านเปิดเผย เหล้าหมดลิ้นเอานี่ผมมีเหล้าเป็นโอ่ง
ไอ้ขวดนี้มันกินแล้วมันดีอย่างนี้ไงวะ
เป็นไงกูบอกแล้ว
แม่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 มาต้องบึ๊กมา เผื่อแม่จะเสียงดี
หายกูยิ่งมีน้อยอยู่ ตั้งอยู่ หลังลอง เลย
เอากินทั้งนะลูกเอ้ย สงสารพ่อที่ลูก
เราจะได้ลองมายิ้มหน่อย ยิ้มที่ที่รักยิ้มหน่อย อยู่กับฉัน
ฉันอยากเพื่อนเย็นฉันอยากเพื่อนเลินเนี่ยต้องมาเป็นเพื่อนกับเลือดให้สุขใจ มามาโมจะจะแม่ โมจะแม่ โมโมโม โม บอกให้อย่าให้กูกิน
มึงกินแก้วเหล้าขวดเดียวกับกูปะเนี่ย
หนู
กินขวดนี้เสียงมันต้องดี
ไอ้หนู
กำลังมันต้องมา
ไอ้หนู
ยังไงลุง
มึงกินเหล้าทุกวันไม่สงสารพ่อมั่งไงนะลูก
เอ้า สงสารได้ไหมพ่อนี่ต้องสงสารฉันเพราะฉันเป็นคนกิน ถ้าพ่อกินเนี่ยฉันต้องสงสารพ่อ นี่ฉันกินเนี่ยฉันเมาพ่อต้องสงสารฉันเนี่ยอย่าว่าแต่ฉันเลยลุง
เฮ้ย ดีดีลูกดีๆเดี๋ยวลง ดีดีดี โอ้ยกูแล้วฮะ ไอ้ผมก็ถึงได้ด่ากูทุกวันเลยเลี้ยงหลานเสียหมด
ทุกวันนี้ไม่ค่อยสบายใจอะไรเลย
รู้
เก็บกด เป็นลูกชายคนโตเก็บกดมาตั้งแต่เด็ก เหมือนกับ มีพ่อ แต่ไม่มีแม่ มันมีปมด้อยอยู่ในใจ
เออ
แม่หนีตามชู้ชายไป
มัน
ทิ้งฉันให้อยู่กับพ่อเพียงลำพังแล้วก็น้องชายอีกคนหนึ่ง
มัน มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกลูกแม่เองอาจจะมีเหตุผล พ่อก็อาจจะมีเหตุผลเองอย่าไปคิดมากเลยไม่ใช่ว่าความคิดทั้งหมดแล้วเองก็มากินเหล้ากินเหล้าอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะลูก
ลุงแต่ฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้เพื่ออะไรรู้เปล่าฉันทำเพื่อครอบครัวที่ฉันต้องกินเหล้าเพราะฉันต้องดับทุกข์ถ้าฉันไม่ดับทุกข์ฉันก็นอนไม่หลับถ้าฉันนอนไม่หลับฉันก็ต้องอันธพาลเกเรเองไปเลยไปทั่ว มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นไหม
เออที่เองพูดมันก็ถูกลูกแต่ลุงไม่อยากให้เองกินมันเสียสุขภาพ
มันจะเสียสุขภาพยังไงเล่าเนี่ยมันไม่ดียังไง
อืมแต่เหล้ามันก็ดีนะ
มันดียังไงอะลุง
ดีลูกมันไม่ดีเหล้าไม่ดีลูก
มันมีดียังไงเล่าเนี่ย
ดีกีนี่ไงเนี่ยเขาเขียนไว้เนี่ยมีเนี่ยสามสิบห้าดีกี
เออใช่เหล้ามันมีดี
อืม
ฉันรู้ว่ากินเหล้ามันเสียสุขภาพแต่ทำไปเพื่อทุกวันนี้ ฉันต้องปกป้องน้อง
อืม
ปกป้องครอบครัวฉันไม่อยากให้ครอบครัวน่ะ ต้องอยู่ภายใต้สายตาคนอื่นที่ถูกเหยียดหยาม
เออลุงเข้าใจเองลูกลุงเข้าใจ
แต่วันนี้
จะไปไหนมึงจะไปไหนลูกวันเนี้ย
ไม่ไปไหนเลยอยู่บ้านอย่างเดียวเลย
อยู่บ้านอย่างเดียว
ใช่แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
เล่าได้ลูก
ก็รักเอาไง
เออ มันจะหมดแล้วนะลูกเนี่ย
ก็เพราะว่ามันจะหมดไงลุงก็เห็นแล้วฉันมีอาชีพอะไรฉันมีตังค์ที่ไหนล่ะ
อืมแล้วมึงจะทำยังไงอะลูก
ก็ มีน้องชายของฉันคนเดียวที่อยู่เป็นเสาหลักของครอบครัว
มันเหล้าขาวมึงกินได้ไหมลูกชายเหล้าขาวอะ
เดี๋ยวแม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อันเนี้ยจริงหรือเปล่าไม่รู้ไอ้ที่ถือมาอะไรก่อน อะไร
ไอ้นั้นก็ไอ้นั่นก็ของจริงลูกที่แม่ถือมานั่นก็น่าจะเป็นของจริงอ่ะ
แม่ต้องการอะไร
ไม่รู้กินกันมาของจริงของปลอม
ถ้ามันหมดนะแม่จะมาให้ใหม่ไหม ยับหนูมา เอาใหม่นะไม่เอาอย่างนั้นนะเอาอย่างนี้
ดีลูกเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ไม่มีแล้วคนดูเขาไม่เมามีแกคนเดียวได้แต่เมา อ่ะคนละครึ่ง
อืมแม่ดมแล้วแม่ดมบอกอืม
ดมนะครับนะองค์เจ้าแม่นาจา
ครับ แม่ลองแหล่ดิ
เอาพี่โอไทย ไทยไทยจัดจัด
เอาไปไปกินเลยมึงอ่ะ
อะไร
มึงไปเลย
ไม่เอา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 หรอกเดี๋ยวก็เมาขาทางแล้ว
เจี๊ยบ
ผมไม่กินเหล้า
ช่วยผมหน่อยครับพี่
ไม่รู้สองคนแก้วนึงเอา
โอ้ยไม่ไม่ไม่ไหวแล้วแม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่หน้าเวทีเดี๋ยวหัวหน้าเห็นไม่ได้เดี๋ยวหัวหัวหน้าแล้วไม่ได้แม่ไม่ได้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 แม่ไม่ได้ขอขอโทษนะแม่นะไม่
เอาหลังไว้ที่เอาหลัง
ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆเหล้าขาวไม่ได้ต้องเป็นเหล้าสีเท่านั้น
แม่ไปแล้วมาใหม่นะไปเปลี่ยนสีมา
หยอกหยอกแม่ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
แก้ว
เอาเลยแม่ตามสบายเลยครับผมผมไม่ทานเหล้า
กูไม่น่าให้เขากินเลยกู
หนูไม่ทานจริงๆแม่หนูไม่ทานเหล้า หนูดูดม้าหนูไม่ทานเหล้า คนดูดม้าไม่กินเหล้าเดี๋ยวมัน
ถอน
มันจะถอนกันมันถอนกัน เนี่ยยังนึกเกลียดเจ้าภาพอยู่เนี่ย
ใช่ไหม
เอาแตงมาให้กูกินก็ได้ กูก็หลงกินแตงไปเฮียนึกไปได้ไอ้เฮียถอนมานี่วะ ตกใจหมดเลย
วันนี้ไปหาน้องชาย
ไปไปไป
ได้ข่าวว่าไปทำงาน
อืม
มันต้องได้เงินมาแน่ๆตอนนี้เราหมดแล้ว
ไปหาตังค์
ลุงกับฉันอยู่กันสองคน
เออ ไปลูกไป
ไป แล้วแกไม่คิดจะทำหาอะไรเลย
หา ไม่ต้องทำอะไรแล้วลูกมึงกินลุงก็กินลุงก็คอยดูแลมึงอยู่อย่างนี้แหละ อยากจะกินก็กินกินแล้วเองสบายใจลุงก็สบายใจแล้วลูก
ถึงแม้ พี่จะขี่เมา เพื่อเจ้าพี่ไม่ยอมหยุดพัก เดี๋ยวนี้พี่เลิกเมาสุรา แต่ต้องกลับมากลับมาเมารัก โชมเอ๋ยชมชะเรา พี่รักเจ้าปานจะเกินเป็น น้องอย่าดีดดิ้น อย่ายามหมิ่นว่าพี่ขี้เมา พี่เมาเหล้าตาส ก็หายไป แต่เมาใจ พอลองรักเจ้า พี่มาประจำทุกค่ำทุกเช้ายิ่งไปกว่าเมาเราเพราะพี่เมาความรัก โชคเอ๋ยโชคจะเรา พี่รักเจ้าทางจะเดินกิน อย่าดื่มกิน อย่าย้านหมิ่นว่าพี่ขี้เมา ไปฮะไป
รับรางวัลรับรางวัลรับรางวัลขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะครับ
รวยหวยรวยหวย รวยรวยต่อไปนะ
ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณนะครับ ต้องรีบต้องรีบดึงโอ้สายหน้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรจะเกิดขึ้นครับ